วันนี้ข้าพเจ้าจะขอพูดถึงบุคคลท่านหนึ่ง บุคคลนั้น คือองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อสองพันกว่าปีที่แล้ว เมื่อพระองค์ทรงเริ่มพระราชกิจ พระองค์เทศนาสั่งสอน พระองค์ประกาศแผ่นดินของพระเจ้า พระองค์ตอบคำถามแก่ผู้ที่ ทูลถามต่อพระองค์ และพระองค์ทรง รักษาโรคภัยไข้เจ็บ พระองค์ทรงขับผีออกจากคนที่ทุกข์ทรมาน จากการที่เขาถูก วิญญาณนั้นเอารัดเอาเปรียบ บ้างก็ทำให้เป็นใบ้ บ้างก็ทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง พระองค์ทรงทำการของพระองค์อย่างเกิดผลมากมาย คนมากมายติดตามพระองค์ ฝูงชนห้อมล้อมพระองค์ไว้ แล้วก็มีคนมากมาย ที่เชื่อว่าพระองค์คือผู้ที่ทรงใช้มา พระองค์มีการเจิม แม้ในขณะที่พระองค์อยู่ในสภาพของความเป็นมนุษย์ และทรงเป็นพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้อย่างนั้นก็ตาม สิ่งที่พระองค์ทรงทำเป็นกิจวัตรในทุกๆวัน นั่นคือการที่พระองค์เข้าไปยังที่เปลี่ยว เพียงลำพัง พระองค์ละ จากสาวก จากฝูงชน เพื่อเข้าไปอธิษฐานต่อพระบิดา และพระองค์ก็ ระบายความ รู้สึกของพระองค์ ต่อพระบิดา มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์ เป็นเหตุการณ์ก่อนที่ พระองค์จะถูกนำ ไปที่โกลโกธา สถานที่ที่จะมีการตรึงพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงอธิษฐานอยู่ในสวนเกทเสมาเน พระองค์รู้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์ พระองค์มีความทุกข์อย่างหนัก ในกายเนื้อหนังที่พระองค์อยู่ ก็ต่อสู้ เพราะพระองค์รู้ว่า สิ่งที่พระองค์จะต้องพบเจอ ไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกที่จะสามารถ อดทนกับสิ่งนั้นได้ พระองค์อธิษฐานต่อพระบิดาว่า ขออย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพระองค์เองเลย แต่ขอให้เป็นไปตาม น้ำพระทัยของพระบิดา และในค่ำคืนนั้น พระองค์ขอกำลังจากพระบิดา ที่พระองค์จะทำให้แผนการของพระบิดานั้นสำเร็จผ่านทางพระองค์ พระองค์เป็นแบบอย่างแก่เรา ว่าแม้พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ก็ ยังคงพึ่งพา พระบิดา พระองค์ยังทรงเฝ้าอธิษฐานอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน และพระองค์ยังเป็นแบบอย่างแก่เราอีกสิ่งหนึ่ง อันที่จริงพระองค์เป็นแบบอย่างแก่เราในทุกเรื่อง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้จากเหตุการณ์นี้ พระองค์ปรารถนาที่จะทำให้แผนการของพระบิดานั้นสำเร็จ ผ่านพระองค์ เพราะนอกจากพระองค์แล้ว ไม่มีผู้ใด ที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ตัวเราเองก็เช่นกัน ขอให้เราแสวงหา กำลัง จากพระเจ้า เพื่อเราจะมีกำลัง ที่จะทำให้แผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จในชีวิตของเรา และการทรงเรียกอย่างเจาะจงในชีวิตของเราก็ไม่มีใคร ที่สามารถทำแทนเราได้ การทรงเรียกนั้นอาจจะเป็นการทรงเรียกที่ต้องการให้เรานำครอบครัวของเรากลับมาหาพระเจ้า ไม่มีใครสามารถทำสิ่งนี้แทนเราได้ นอกจากตัวของเรา การทรงเรียกนี้ อาจจะเล็งถึงบางสิ่งบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงเหลือเกิน ที่มีเพียงเราเท่านั้น ที่สามารถที่จะทำ ขอให้เราเข้ามาหาพระเจ้า ด้วยใจถ่อม ด้วยหัวใจที่ยินยอม แต่ไม่ปฏิเสธ ต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เพื่อเราจะทำให้แผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จ เราจะไม่พึ่งพากำลังของเราเองเพราะกำลังของเรานั้นมีน้อยและจำกัด แต่เราจะพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆวัน วันนี้เราพึ่งพาพระองค์ เราขอกำลังจากพระองค์ และในวันต่อๆไปเราก็จะทำเช่นนี้เช่นกัน เหมือนที่พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างให้เรา สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่า ข้าพระองค์ไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย ด้วยกำลังของข้าพระองค์เอง เช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขอเข้ามาพึ่งพากำลังที่มาจากพระเจ้า เพื่อข้าพระองค์จะทำการดีทุกอย่างทำสิ่งดีทุกอย่าง แม้การให้ ข้าพระองค์ก็จะไม่ได้ให้ ด้วย ความดีของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะให้เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนและทำงานในหัวใจของข้าพระองค์ พระองค์เป็นผู้ที่ประทานกำลัง พระองค์เป็นผู้ที่ประทานความช่วยเหลือ ถ้าข้าพระองค์จะปฏิบัติพระเจ้า ปฏิบัติพี่น้องรับใช้พี่น้อง ข้าพระองค์ก็ทำด้วยกำลังที่พระเจ้าประทานให้ และข้าพระองค์ปรารถนาจะทำเช่นนี้ในทุกๆวัน ว่าข้าพระองค์จะพึ่งพากำลังที่มาจากพระเจ้า กำลังที่พระเจ้าจะประทานให้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ประกาศ เทศนา สั่งสอน ออกไปเยี่ยมเยียนคน นำกลุ่มสามัคคีธรรม ร่วมรับใช้ในคริสตจักร ไม่ว่าข้าพระองค์จะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ขอกำลังจากพระองค์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ เราจะให้พระองค์เป็นลำดับ แรกในชีวิตของเรา พระองค์สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เราจะไม่รอจนกระทั่งเราหมดเรี่ยวแรง และเราถึงมาพึ่งพาพระองค์ แต่เราตัดสินใจและเรารู้แล้วว่า แบบอย่างที่ดียอดเยี่ยมในชีวิตของเราคือองค์พระเยซูคริสต์ ที่พระองค์แม้พระองค์เป็นพระบุตรแต่พระองค์ยังพึ่งพาพระบิดาในทุกๆวัน วันนี้ขอกำลังให้แก่เรา ให้แก่พี่น้องที่แสวงหาพระองค์ ไม่ว่าเขากำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ขอพระเจ้าประทานพระคุณให้แก่เขา ประทานสติปัญญา ประทาน ความช่วยเหลือ เติมพวกเขา เพื่อเขาจะเกิดผลเพื่อพระเจ้า คนที่มีแรงจูงใจที่ถูกต้องเมื่อพระเจ้าทรงตรวจหัวใจของเขาแล้วว่าหัวใจของเขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงของเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินทอง ไม่ได้ทำเพื่อ เหตุผลอื่นประการใดก็ตาม แต่เขาทำเพื่อที่จะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อยกย่องพระเยซูคริสต์ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่พวกเขา เขาจับต้องสิ่งใด เขาจะมีพระพร เขาไปที่ไหนพระพรติดตามเขาไป แม้เขาไม่แสวงหาพระพร แต่พระพรจะวิ่งไล่ล่าเขา ชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การอัศจรรย์เล็กๆแต่เป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่นำมาซึ่งพระเกียรติแด่พระเจ้า และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ประทานกำลังให้กับเรา ไม่เพียงแค่เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผล แต่มีอีกสิ่งหนึ่ง ที่เราอาจจะต้องเจอ นั่นคือความยากลำบากอาจจะเป็นความยากลำบากในจิตใจ เราอาจจะไม่ได้รับ การให้ความร่วมมือ หรืออาจจะไม่มีคนหนุนใจเราในขณะที่เราทำการดี มนุษย์ อาจจะ ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ หรือเราอาจจะยังไม่เกิดผลมากตามที่ใจของเรานั้นคาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ที่นำความทุกข์ยากมาสู่หัวใจของเรา หรือความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น ขอพระเจ้าทรงเมตตา ขอพระองค์ประทานความช่วยเหลือ พระองค์จะไม่ยอมปล่อยให้คนของพระเจ้านั้นล้มเหลว และขอพระองค์เมตตาใช้ ผู้ที่มีหัวใจที่ถูกต้อง ขอพระองค์ ประทานกำลังให้กำลังใจแก่เขาหนุนจิตชูใจเขาให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้น พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็น มนุษย์ไม่เห็นแต่พระเจ้าทรงเห็น ต่อให้มนุษย์ ไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำแต่พระเจ้าทรงชอบพระทัย และนั่น จะเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตของเขาที่ทำให้เขายังคงทำต่อไปอย่างไม่เลิกลา ผู้ที่จ่าย ค่าจ้างให้แก่เขา คือพระเจ้า ผู้ที่ประทานบำเหน็จให้แก่เขาคือพระบิดา ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิด เขาจะขาดบำเหน็จในสวรรค์ก็หาไม่ได้ เขาจะมีอย่าง บริบูรณ์มีอย่างล้นเหลือ ที่จะทำการดีต่างๆมากมายและเขาจะตั้งมั่นคงอยู่ไม่ คลอนแคลน ไม่ล้มเลิกไม่ล้มเหลวไม่ท้อแท้ใจ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าผู้ใดก็ตามที่กำลังท้อถอยใจอยู่ผู้ใดก็ตามที่รู้สึกว่าอ่อนกำลัง ขอเช้าวันนี้ที่พระองค์จะประทานกำลังเรี่ยวแรงให้แก่พวกเขา ทุกอย่างที่เป็นการดีล้วนเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าการที่เขาจะดูแลครอบครัวของเขาอย่างดีดูแลลูกของเขาและสั่งสอนลูกของเขาในทางของพระเจ้า ก็เป็นการดี การที่เขาจะทำงาน อย่างสัตย์ซื่อ เคารพเชื่อฟัง ผู้มีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของเขาก็เป็นการดี ที่พระเจ้าทรงชอบพระทัย และการที่เขาจะเป็นภรรยาที่ดีที่ให้เกียรติสามีก็เป็นที่ชอบพระทัย การที่สามี จะปฏิบัติพระเจ้าเชื่อฟังพระคริสต์ และปกคุมภรรยาด้วยความรักเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรก็เป็นการดี ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยเถิด และคริสตจักรของพระเจ้าจะปกคลุมไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความรักเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักขอให้ทุกคริสตจักรจะถูกปกคลุมไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณแห่งความ นอกจากพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วนั้นวิญญาณอื่นเราขอปฏิเสธและเราไม่อนุญาตให้วิญญาณอื่นเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกคลุมเราคริสตจักรของพระเจ้าทุกหนแห่งที่ประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ที่สอนความจริงแก่สมาชิกที่ยอมรับและต้อนรับพระวิญญาณขอให้คริสตจักรเหล่านั้นจะเต็มไปด้วยความรักและเต็มไปด้วยการอัศจรรย์ที่พระเจ้าประทานให้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ยกย่องพระองค์ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในนามพระเยซูคริสต์อาเมน